สวัสดีครับ คันนี้เรามาพบกับ Yamaha T-Max 530 นะครับ รถจดทะเบียนปี 2013 นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 30,300 กว่ากิโลนะครับ รถมาพร้อมกับของแต่งหลายรายการนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะครับ CRG ชิวหน้าแต่งนะครับ ท่อ Akrapovic นะครับ รถทำล้อสีทองมานะครับ สวยเลยนะครับ รถสภาพดีมาก มีชิ้นงานคาร์บอนแต่งด้วยนะครับ ยางยังใหม่อยู่นะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ รถสวยๆจากร้าน KP Pro Superbike นะครับ